หน้ารามตอนนี้นะครับรถติดครับโอ้โห วันนี้มีคอนเสิร์ตด้วยวันนี้รถติดโอ้โหเป็นชั่วโมงนะครับตอนนี้ ยังไม่ได้ไปไหนไหนเลย วันนี้คอนเสิร์ตมีเรียนสนามราชมังนะครับ คอนเสิร์ตวันนี้มีคอนเสิร์ตรถติดมากเลย ไม่รู้จะไปถึงตรงไหนนะครับตอนนี้รถติดเป็นชั่วโมงแล้วครับ อืม เพื่อนๆคนใดที่ผ่านมาหน้ารามกรุณเอ่อหลีกเลี่ยงนะครับถ้าไม่อยากรถติดหลีกเลี่ยงไปทางอื่นได้นะครับทางอื่นได้เลย เพราะตอนนี้รถติดมากนะครับ